สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่พื้นที่ที่ดวงดาวจะมาร้อยเรียงเรื่องราว วันนี้เราจะมาเปิดม่านแห่งโชคชะตา เพื่อส่องแสงนำทางกับหัวใจของชาวมังกร ในปี 2569 กันนะคะ มาดูกันค่ะว่าจักรวาลได้เตรียมบทบันทึกแห่งความรักบทไหนไว้ให้
นี่คือหัวใจสำคัญของคำทำนายในปีนี้เลยค่ะ เป็นเหมือนเสียงกระซิบจากดวงดาวที่กำลังบอกว่า การเปลี่ยนแปลงที่ลึกซึ้ง และอาจจะเหนือความคาดหมายกำลังจะเกิดขึ้นในเรื่องราวความรักของชาวมังกรแล้ว ในการเดินทางของเราครั้งนี้นะคะ เราจะเริ่มจากการมองภาพรวมของดวงดาวกันก่อน แล้วจะค่อยๆ เจาะลึกไปในแต่ละเส้นทาง ไม่ว่าจะเป็นโชคชะตาของหัวใจที่ยังรอคอย ความสัมพันธ์ที่ยังคลุมเครือ และสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ก่อนที่เราจะไปไขกุญแจสู่ใจกลางดวงชะตาในปีนี้ด้วยกันค่ะ
เอาละค่ะ ในบทแรกนี้เรามามองภาพรวมของจักรวาลกันก่อนนะคะ คือต้องบอกว่าช่วงต้นปีเนี่ยอาจจะให้ความรู้สึกเหมือนเป็นบททดสอบอะไรบางอย่าง แต่เชื่อเถอะค่ะว่า พลังงานครั้งยิ่งใหญ่ในช่วงกลางปี จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างไปเลย มีวันสำคัญวันหนึ่งนะคะ ที่อยากให้จดจำไว้ให้ดีเลย นั่นก็คือวันที่ 31 พฤษภาคมค่ะ เพราะนี่คือช่วงเวลาที่จักรวาลจะพลิกเกม เพื่อเข้าข้างเรื่องราวความรักของชาวมังกรโดยเฉพาะเลย เป็นวันที่พลังงานดีๆ จะหลั่งไหลเข้ามาอย่างเต็มที่เลยล่ะค่ะ และสำหรับหัวใจที่กำลังรอคอย เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าสำหรับชาวมังกรที่ยังโสด ดวงดาวได้เตรียมอะไรไว้ให้บ้าง สำหรับดวงใจที่รอคอยนะคะ นี่คือคำทำนายจากดวงดาวค่ะ เป็นเส้นทางที่ถูกขีดเขียนไว้ เพื่อชาวมังกรที่ยังคงเดินอยู่เพียงลำพัง
ดวงดาวเนี่ยสะท้อนภาพของความรู้สึกเหนื่อยล้าจากการรอคอยนะคะ บางทีอาจจะรู้สึกท้อ หรืออาจจะถึงขั้นสร้างกำแพงขึ้นมาเพื่อปกป้องหัวใจตัวเองจากความสัมพันธ์ครั้งใหม่ๆ
แต่การเปลี่ยนแปลงมันจะชัดเจนมากค่ะ เหมือนพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย จากความรู้สึกติดขัดในช่วงต้นปีนะคะ พอหลังวันที่ 31 พฤษภาคมเป็นต้นไปเนี่ยโอ้โห เตรียมพบกับการมาถึงของความรักครั้งใหม่ ที่เปี่ยมไปด้วยพลังได้เลยค่ะ
ความรักที่กำลังจะมาถึงนี้นะคะ มีลักษณะพิเศษมากๆเลย คือเป็นความรักที่จริงใจและมั่นคง เขาอาจจะไม่ใช่คนในแบบที่เราเคยจินตนาการไว้เป๊ะๆนะคะ แต่เป็นคนคนนั้นที่จิตวิญญาณของเรารู้สึกว่าใช่เลย แล้วความสัมพันธ์ก็จะก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็วและหนักแน่นมากๆค่ะ
เอาละค่ะ มาถึงกลุ่มต่อไปกันบ้างสำหรับผู้ที่กำลังติดอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์ที่ไม่มีชื่อเรียก ที่เส้นทางข้างหน้ามันดูพร่ามัวไปหมด
หากตอนนี้หัวใจกำลังผูกพันอยู่กับความสัมพันธ์ที่มันซับซ้อนนะคะ ดวงดาวมีคำมั่นสัญญาให้ค่ะว่า บทสรุปกำลังจะเดินทางมาถึงแล้ว สภาวะที่ไม่ชัดเจนแบบนี้เนี่ยมันน่าอึดอัดใจมากๆเลยใช่ไหมคะ เป็นความรู้สึกที่เหมือนติดอยู่ตรงกลาง จะเดินหน้าก็ไม่ได้ จะถอยก็ทำไม่ได้ แต่สายใยบางๆ ก็ยังเหนี่ยวรั้งเราไว้ แต่ไม่ต้องกังวลไปนะคะ พลังงานในช่วงกลางปีนี่แหละค่ะ ที่จะเข้ามาทลายความนิ่งตรงนี้ แล้วผลักดันให้ทุกอย่างมันต้องเคลื่อนไหวไปสู่ความจริงและเส้นทางที่ชัดเจนยิ่งขึ้น แล้วความชัดเจนที่ว่าเนี่ยมันมีอยู่2เส้นทางหลักๆนะคะ แต่ไม่ว่าจะไปในทิศทางไหน ล้วนนำไปสู่บทสรุปที่ดีกับใจเราทั้งนั้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการได้มาซึ่งคำมั่นสัญญาที่ชัดเจน หรือการได้รับอิสรภาพเพื่อรอคอยสิ่งที่ดีกว่า
และสำหรับชาวมังกรที่มีคู่อยู่แล้ว พลังแห่งจักรวาลก็จะเข้ามาช่วยถักทอสายใยความรักที่มีอยู่ ให้มันแน่นแฟ้นและอบอุ่นยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ
คำถามนี้นะคะสำหรับดวงใจที่มีคู่ครองอยู่แล้ว ถึงเวลาที่เราจะได้เห็นความรักมันกลับมาผลิบานสดชื่นขึ้นอีกครั้งในปีที่กำลังจะมาถึงนี้แล้วค่ะ ปัญหาสำหรับคนมีคู่บางครั้งเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าความรักมันจืดจางลงนะคะ แต่มันอาจจะเป็นแค่การปะทะกันชั่วคราวของคนสองคนที่มีตัวตนที่แข็งแกร่ง ซึ่งมันก็อาจจะก่อให้เกิดแรงเสียดทานขึ้นมาบ้างเป็นธรรมดา และนี่คือหนทางสู่ความปรองดองที่ดวงดาวได้ชี้แนะเอาไว้ค่ะ เป็นแนวทางง่ายๆ ที่จะช่วยเปลี่ยนความขัดแย้งให้กลายเป็นการเชื่อมต่อที่ลึกซึ้งและเข้าใจกันมากยิ่งขึ้น และผลลัพธ์ที่ได้นะคะ มันงดงามมากจริงๆค่ะ ความสัมพันธ์จะเติบโตขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเลย มีวุฒิภาวะมากขึ้น เปี่ยมไปด้วยความรัก และพร้อมที่จะเกื้อหนุนกันมากกว่าที่เคยเป็นมา และในส่วนสุดท้ายนี้นะคะ เราจะมารวบรวมสารสำคัญจากทั้ง 3 เส้นทาง ให้กลายเป็นกุญแจดอกสำคัญที่จะไขประตูสู่หัวใจในปีนี้กันค่ะ แก่นแท้ของปี 2569 สำหรับชาวมังกรเลยนะคะ คือการก้าวข้ามความชะงักงันค่ะ ไม่ว่าตอนนี้จะกำลังรู้สึกติดขัดอยู่กับเรื่องอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นการรอคอยความรัก ความชัดเจน หรือความปรองดอง ปีนี้คือปีแห่งการเคลื่อนไหวไปข้างหน้าค่ะ ขอให้มั่นใจไว้นะคะว่า จักรวาลกำลังทำงานอยู่เบื้องหลังกำลังจัดเรียงเส้นทางต่างๆ เพื่อเปิดทางให้ความรักที่แท้จริงและสมบูรณ์ ได้เดินทางเข้ามาในชีวิตของชาวมังกรค่ะ และคำถามสุดท้ายก็คือ ในเมื่อจักรวาลกำลังเข้าข้างเราแล้ว ดวงใจของชาวมังกรล่ะคะ พร้อมแล้วหรือยังที่จะเปิดรับความรักที่คู่ควรอย่างแท้จริง ขอให้ปีที่กำลังจะมาถึงนี้ เป็นปีที่เปี่ยมไปด้วยความหวัง พลังใจ และเป็นการรอคอยอย่างมีความสุขนะคะ
ขอบคุณที่รับฟังคลิปทำนายดวงนะคะ ฝากสนับสนุนสินค้าที่ลิงก์ด้านล่างด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ